คำถามข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาค่ะว่าอยากจะรู้ความแตกต่างระหว่าง take out แล้วก็ take off ค่ะ เรามาเริ่มจาก take out กันก่อนนะคะอาจารย์อดัม
Take out อาจจะแปลว่าหยิบออกมาก็ได้ I'm going to take out my phone จะหยิบโทรศัพท์ออกมานะครับ
อืม
I'm going to take out my wallet จะหยิบกระเป๋าตังค์ออกมา อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือ
อืม
take my wallet out นะครับ ใส่กำตรงกลางหรือว่าหลังก็ได้แล้วแต่จะพูดนะครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าจะใช้เป็น adjective นะฮะอาจจะบอกว่า let's order take out food หรือว่าแค่เป็นคำนามของมันเองก็ได้ก็คืออาหารกลับบ้าน
อืมค่ะ
let's order take out จะเป็นคำนามของมันเองนะครับ
โดยได้หลายแบบค่ะ
let's order take out ก็คือสั่งอาหารที่ร้านให้เขาทำไว้แล้วก็ไปรับเองนะครับ take out นะครับเออแต่นอกจากนั้นก็
อืม
take out อาจจะพูดถึงการออกเดทนะฮะ
เคย ได้ค่ะอืม
ก็ได้นะครับ I'm going to take her out on a date ซึ่งสังเกตในภาษาไทยก็จะมีคำว่านำคำว่าเอาคำว่าพานะครับถ้าเป็นคนก็ต้องเป็นพาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นำกับเอาก็ใช้แทนกันได้นะครับ แล้วก็เออมีแค่นี้มั้งในภาษาไทย
ค่ะเท่าที่ใช่แต่ภาษาอังกฤษก็คือใช้แค่คำเดียวได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์อดัมสามารถใช้แทนหลายๆอย่างได้แต่สงสัยว่าอย่างนี้เนี่ยเวลาพูดว่า
<laughs> take
take out ในการพาไปออกเดทหรือว่าบางทีใช้กับคนที่ไม่ได้เป็นคนที่จะไปออกเดทด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ I'm going to take my client ลูกค้าหรือว่านั่นแหละ client or my customer out to dinner
อืม
okay to try and impress them ก็จะพาลูกค้าไปกินดินเนอร์อาหารเย็นด้วยกันเพื่อที่จะทำให้เขาประทับใจนั่นเองนะครับ
ค่ะ สร้างความประทับใจอันนั้นก็คือ take out ในความหมายที่แตกต่างกันแต่ละอย่างนะคะแล้วมาที่ take off บ้างค่ะอาจารย์อดัม
ได้ยินคำว่า take off ก็ความหมายแรกที่นึกขึ้นมาก็คือการถอดนะครับ เช่น I'm going to take off my shirt and flex muscles จะถอดเสื้อนะครับ
Please don't
แล้วก็เบ่งกล้ามให้ดูนะครับ
ซึ่งไม่มีนะคะคุณผู้ชม
<laughs> ซึ่งไม่มีนะครับ หย่อนยานไปหมดแล้ว
<laughs> อันนี้เป็นความหมายแรกที่นึกถึงก็คือถอดออกค่ะ
นั่นแหละหรือว่าสมมุติจะเข้าวัดนะครับ จะบอกฝรั่งว่าbefore you go into the temple หรือใช้ทับศัพท์ก็ได้ before you go into the wat please take off your shoes
<laughs> ค่ะ
หรือ please take your shoes off นะฮะ
อ๋อจะใส่ไว้ก่อนหรือว่าหลังก็ได้นะคะ
ได้ได้ทั้งคู่นะครับ หรือพูดถึงเครื่องบินก็ได้นะครับ My plane is taking off at 7 a.m. ก็จะแปลว่าเครื่องบินของฉันก็จะ
อืม
ขึ้นตอน7โมงเช้านะครับ
ค่ะ
หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือหักคะแนนนะครับ My teacher took off points because I misspelled some words ก็คือครูของฉันหักคะแนน
อืม
เพราะว่าสะกดคำบางคำผิดนะครับ
แต่ละอย่างที่ถามมาเนี่ยมันมีความหมายมากกว่า1อย่างนะคะแล้วก็ต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานด้วยแต่ก็นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายอย่างใช่ไหมคะอาจารย์อดัมเช่นอาจจะมี take in หรือว่า take on ซึ่งในคราวหน้าค่ะบางทีเราอาจจะได้มาพูดคุยกันต่อแต่ว่าที่พูดไปทั้งหมดนะคะก็คือความหมายและก็วิธีการใช้งานของ take out แล้วก็ take off ค่ะ ยังไงบ้างคะ
นี่นะครับ ขอชมนะครับซู่ชิงออกเสียงชัด ver เพราะว่าเขาออกเสียงว่า
Ver
never and ever เป็นตัว V
V
โอ้โหชัด
ค่ะไม่ใช่ never ever ใช่ไหมคะ
ver never ever <laughs> นี่
ไม่ได้ <laughs> อ่ะละค่ะ ความหมาย
<laughs> ถ้าเป็นคำว่า never นะครับ มี 2 ความหมายนะครับในภาษาไทยนะครับ 1 ไม่มีวัน 2 ไม่เคยนะครับ แล้วจริงๆ 3 ความหมายเพราะว่าจะแปลว่าไม่ค่อยก็ได้นะครับ
อืม
เอาเป็นคำว่า